สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เราจะมาทำสีผมกันค่ะทุกคน คือผมสีดำของเราเนี่ยเป็นผมสีดำธรรมชาติเลยนะ แล้วก็ลักษณะเส้นผมของเราอะค่ะจะเป็นผมเส้นใหญ่ที่มีความหยักศกด้วยเนาะ อันนี้ก็คือไปยืดผมมา แต่ว่าน้ำยายืดมันก็ ค่อนข้างที่จะคลายตัวไปแล้วนะคะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ชี้ฟูอะไร เราเห็นแบบรีวิวเยอะมากเลยทุกคน เขาก็คือน้ำยาย้อมผมของ Garnier นั่นเองนะคะ หลายๆคนน่าจะเคยใช้หรือว่าเคยเห็นรีวิวแล้วแหละ แล้วก็วันนี้เราก็อยากจะมาทำให้ทุกคนดูว่าผมที่มันเส้นใหญ่ดำแล้วก็ หนามากๆของเราเนี่ยทำออกมาแล้วมันจะได้สีประมาณไหนนะคะ ซึ่งน้ำยาย้อมผมที่เราซื้อมาเราก็ซื้อมาเป็นกล่องเลยค่ะทุกคน หนึ่งกล่องนะคะ จะมีด้วยกัน หก ชิ้น สามารถทำได้ หก ครั้งเลยสำหรับใครที่ผมสั้นแล้วก็ผมไม่ได้หนามากนะคะ แต่ว่าอันนี้เราอะผมยาว ก็คิดว่าน่าจะใช้สักประมาณ สี่ ซองนะคะทุกคน สำหรับเจ้า Garnier เนี่ยปกติเราจะคุ้นเคยกับ ด้านสกินแคร์ของเขาใช่ไหม แต่ครั้งนี้เขาออกสีผมมาก็น่าสนใจมากเลยนะคะ ชื่อรุ่นว่า Garnier Color Naturals Ultra Color ซึ่งเขาบอกว่าจะให้สีผมที่ชัดมากแม้ผมของเราจะมีสีเข้มแบบนี้นะ ก็ทำให้เราอยากลองมากเลย แล้วก็ได้ดูรีวิวของหลายๆคนก็แบบเออน่าสนใจมาก แล้วก็น่าจะทำเองได้ง่าย แต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ทำผมมาเป็นเวลา ห้า ปีแล้วอะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีทำเองบ้างแต่เป็นแบบโฟมนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะทำที่ร้าน เพราะว่ามันจะได้สีผมที่สม่ำเสมอ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราทำเองแล้วสีผมมันจะสม่ำเสมอหรือเปล่านะคะทุกคน ซึ่งเฉดสีของเขานี่มีเยอะมาก อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไร แต่ว่าอยากเล่าให้ฟัง นิดนึงนะคะว่าเขามีทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกันเลยนะ
ก็จะมีสีดำด้วยนะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของผมหงอกผมขาวนะคะ หรือว่าอยากจะย้อมผมกลับมาเป็นสีผมธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีสีดำให้ด้วย แล้วก็มีสีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาล สีน้ำตาลคาราเมล อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีสีแดงราสเบอร์รี่ แล้วก็สีที่เราเลือกมาในวันนี้ก็คือเป็นสีน้ำตาลประกายทองนะคะ เบอร์ เจ็ดจุดสาม นั่นเองค่ะทุกคน
นี่จะมาเป็นซองแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด หก ซองด้วยกันเลย อันนี้เราซื้อใน Lazada ใน Official ของเขานะคะ ก็ราคาซองละ ห้าสิบเก้า บาท เวลาซื้อที่ยกกล่องมันก็จะถูกลงหน่อยนึงเนาะ ก็ประมาณ สามร้อย นิดๆนะคะ ซื้อช่วงที่เป็นแบบ Flash Sale ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเลย เขาบอกว่าอันเนี้ยนะเป็นครีมเปลี่ยนสีผมถาวรที่ให้ผมสวยเด่นชัดแม้บนผมสีเข้ม อ่ะวันนี้เราจะมาลองกัน ผมเรานี่มันดำมากนะทุกคน นี่คือแบบธรรมชาติคุณพ่อคุณแม่ให้มาเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าติดทนยาวนานด้วยนะ แล้วก็มีใช้ Color Boost Technology ทำให้ผมของเราดูสวยงาม แล้วก็ดูเป็นประกายมากขึ้นนะคะ สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเขาเคลมว่าใช้น้ำมันสกัด สาม ส่วนด้วยกันก็คือจากน้ำมันมะกอก อะโวคาโด แล้วก็แอลมอนด์ ก็จะทำให้ช่วยล็อกสีผมของเราให้มันมีความทนทานมากขึ้น แล้วก็ช่วยบำรุงผมไม่ให้มีความหยาบกร้าน ซึ่งเราก็ ดูรีวิวของหลายๆคนบอกว่าทำแล้วผมนุ่มมากไม่แห้งกร้านนะคะ โดยเฉพาะปลายผมที่หลายๆคนกังวลกันอยู่นั่นเองนะคะทุกคนข้อควรระวังนิดนึงเนาะสำหรับใครที่แพ้ง่ายหรือว่ากังวลเรื่องความแพ้ก็ควรจะทดสอบการแพ้ก่อนใช้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ข้างหลังก็จะบอกวิธีใช้ไว้ด้วยนะคะทุกคน แต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีวิธีใช้อะไรที่มันอาจจะต่างกันนิดนึงเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันซับมากมายไปเลย ก็อยากให้อ่านตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะทำตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนิดนึงนะคะว่าเขามีอะไรในซองนี้บ้าง ในซองนี้ก็จะมีคู่มือนะคะทุกคน ในคู่มือนะคะวิธีการใช้ก็จะมีถุงมือพลาสติกมาให้ด้วย แต่ถ้าใครมีถุงมือส่วนตัวอยู่แล้ว ก็ใช้ถุงมือส่วนตัวของทุกคนได้เลย เป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัว Hair Colorant นะคะ เขาจะเขียนเลขกำกับไว้ว่าเป็นเลขหนึ่ง เบอร์ที่เราใช้ก็คือเบอร์ เจ็ดจุดสาม แล้วก็ number สอง ก็คือ Developer นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองมาทำสีผมกันเลยนะ จริงๆก็แอบเสียดายผมธรรมชาติแบบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่า ห้า ปีที่อยู่กับน้องเขามานะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็อยากจะลองเปลี่ยนดูบ้าง เราจะใช้ Hair Colorant นะคะ เทลงไปเลย ผสมกันไปเลยนะคะทุกคน ต่อไปก็คือ Developer ค่ะ ผสมรวมกันไปเลย
เดี๋ยวเราจะคนรวมเขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะทุกคน อันนี้คือหนึ่งซองอยู่เลยนะ เดี๋ยวต้องผสมสี่ซองค่ะ ชอบที่กลิ่นเขาไม่ฉุนไม่เหม็นไม่แสบจมูกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแสบตาเลยอะ่ะ นี่คือปริมาณสี่ซองนะคะทุกคนเต็มถ้วยเลยอะ่ะ เดี๋ยวคนให้เป็นเนื้อเดียวกันสักครู่หนึ่งนะ คนง่ายมากนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแบบเร็วมากอะ่ะ แล้วก็กลิ่นไม่ฉุนนะ ดีงามมากเลยค่ะทุกคน
ก่อนที่เราจะแบ่งผมนะคะ เราก็จะหวีผมก่อนเพื่อให้เส้นผมเขาเรียงตัวกันนะคะทุกคน พอหวีเสร็จแล้วเราก็จะ เริ่มทำการแบ่งผมเลยค่ะ เวลาทำเราก็จะเริ่มทำจากส่วนล่างก่อนนะคะทุกคน ก็จะแบ่งผมไปก่อน แบ่งเป็นช่อเล็กๆ เพื่อที่จะได้ให้สีผมมันมีความสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งทำ ทีละช่อ อันนี้หนาไปก็จะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เติมผมทีละช่อเลยนะคะทุกคน ผมเราก็คือแบบ หนาและยาวมากนะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอมั่นใจว่าน้ำยาย้อมผมติดเส้นผมทุกเส้นของเราแล้วนะคะ เราก็ขมวดปมไว้แบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็รอประมาณ สามสิบ นาทีก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยนะคะ สรุปว่าเราใช้ทั้งหมด ห้า ซองด้วยกันค่ะทุกคน คือ สี่ ซองมันไม่พอจริงๆอะ เพราะว่าผมเรามีความหนาเยอะ แล้วก็เส้นใหญ่ด้วย ก็จะเห็นว่าแบบเลอะๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำสีผมมานานมากๆ skill เรื่องของการทำสีผมด้วยตัวเองก็จะแบบ นะคะ น้อยลง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอ สามสิบ นาทีแล้วมาดูกันว่าเส้นผมที่เราทำมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ไปล้างผมมาแล้วก็เป่าผมให้แห้งด้วยพัดลมนะคะ ก็ได้สีนี้เลย จากผมเราที่ดำมาก ดำแบบดำขลับ ดำสนิทเลยนะคะทุกคนก็ได้ออกมาเป็นสีอันนี้เลยนะคะ สีน้ำตาลประกายทองที่เรารู้สึกว่ามันมันกำลังลงตัวพอดีเลยอะทุกคน ไม่ได้สว่างมากเกินไป แล้วก็มันก็ไม่ได้ดูที่จะแดงมากเกินไปนะคะ ก็รู้สึกว่าทำออกมาแล้วพึงพอใจในระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าบริเวณอื่นๆเนี่ยสีผมมันมีความสม่ำเสมอหรือเปล่านะคะ นี่นะ ที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เราทำเองแล้วก็ผมเราค่อนข้างเยอะ อันนี้เราก็ล้างผมด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ตามด้วยทรีทเมนต์บำรุงผมที่เรามีอยู่นะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ทรีทเมนต์ก็ได้ เพราะว่าหลังจากที่ล้างเสร็จอะผมก็นุ่มลื่นดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องการที่จะบำรุงเพิ่มขึ้น ทุกคนก็มีผลิตภัณฑ์บำรุงผมอะไรอยู่ก็เอามาใช้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตอนแรกที่เราบอกว่ากลิ่นเขาไม่ได้ฉุนติดจมูกอะทุกคน ปรากฏว่าพอทำไปสักพักอะเราต้องยืนอยู่นานๆใช่ไหม เวลาที่ทำผมกว่าจะเสร็จแต่ละช่อค่ะ มันก็มีกลิ่นที่แบบคลุ้งในห้องน้ำเลยนะ ก็ทำให้ต้องแบบเดินไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ แต่ว่าถือว่ากลิ่นฉุนเนี่ยน้อยมาก ถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เราเคยทำที่ผ่านๆมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะทุกคนเรื่องของความสม่ำเสมอเนี่ยเราว่าจริงๆแล้วเขาทำได้ดีนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราทำเองเนาะ มันก็เลยจะมีจุดที่แบบอาจจะดูแบบสว่างไปเข้มไปบ้างนะทุกคน อันนี้เราก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งเดือน เราจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูว่าพอเราย้ำลงไปอีกเนี่ยสีของเขาจะเป็นแบบไหนเนาะ แต่ก็คิดไว้แล้วแหละว่ามันน่าจะสว่างกว่านี้ เพราะว่าอันนี้ก็คือผมเราดำมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นช่วงต้นคลิปนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่อยากลองเปลี่ยนสีผมบ้างเราว่า Garnier เนี่ยเป็นอะไรที่ น่าสนใจมากทุกคนมันทำง่ายมากจริงๆนะคะ แล้วก็กลิ่นมันไม่ได้แรงเหมือนกับแบรนด์ทั่วๆไปที่เราเคยทำมาก่อนนะ แล้วก็ความคมชัดของสีอะค่ะ มันแบบ ติดทนดีงามมากเลยนะ ให้สีค่อนข้างชัดเลยนะคะทุกคน ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้แห้งนะ ผมมีความนุ่มลื่นชุ่มชื้นมาก แล้วก็ถ้าเซ็ตผมดีๆหน่อยอะค่ะ มันก็จะดูโอเคกว่านี้แหละ อันนี้ก็คือเราสระเสร็จแล้วก็เป่าให้แห้งด้วยพัดลมแล้วก็ไม่ได้เซ็ตผมใดๆเลยนะคะทุกคน ก็คิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ในการทำสีผมต่อไปนะคะ เพราะว่าติดใจมากราคาเขาไม่แรงเลยเพียง สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ว่าถ้าไปช้อปปิ้งใน Shopee Lazada อะไรช่วงที่มีโปรโมชั่นนะคะ ก็จะได้ราคาที่ถูกลงนะ ใครที่ผมยาวมากๆ แล้วก็มีความหนา มีความเข้ม มีความดำเลยนะ แนะนำให้ซื้อหนึ่งกล่องไปเลยค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ เพราะว่าอย่างเราเนี่ยตอนแรกคิดว่าสี่ซองน่าจะพอ แต่ปรากฏว่าไม่พอก็ต้องมาเติมซองที่ห้าต่อนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ทำสีผมอยู่นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปที่เราจะเอามาฝากทุกคนกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ